ปั๊ม3ตัวข้างหน้านี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน 3 ตัวนี้จะเป็นปั๊มจุ่มนะครับผมจากแบรนด์ TAKARA ครับผมเริ่มมากันที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวเล็กเราเลย ตัวนี้เหมาะกับดูดน้ำสะอาด ตัวนี้กำลังมอเตอร์อยู่ที่ 200 วัตต์ มาดูตัวที่ 2 กันเลย ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาครับ ดูดน้ำแบบมีตะกอนได้ ตัวนี้กำลังมอเตอร์อยู่ที่ 400 วัตต์นะครับผม แล้วเรามาดูตัวที่ 3 กันเลย ตัวสุดท้าย 400 วัตต์เหมือนกัน ตัวนี้จะมีแบบเป็นลูกลอยนะครับ กันน้ำขาด เผื่อเวลาเราไม่ได้ดูตลอดเวลา เผื่อเรามีธุระเดินไปนู่นไปนี่เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ การดูแลรักษานะครับ ต้องเอาขึ้นมาทำความสะอาด เพื่อใช้ได้นานๆ ใช้ได้ยาวๆ ไม่ต้องซื้อบ่อย จะไม่พังครับ ควรดูแลรักษา หากลูกค้าอยากได้คำแนะนำเรื่องปั๊ม ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนๆ สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ร้านเพื่อนเกษตรปากช่องได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ